Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับพบกับ O jo ชาแนล กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมาทำข้าวผัดแหนมนะครับเมนูอาหารจานเดียวที่ง่ายแสนอร่อยและประหยัดเวลานะครับผม วัตถุดิบจะมีอะไรและวิธีการจะเป็นยังไงโปรดติดตามชมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมมาชมส่วนประกอบของข้าวผัดแหนมกันเลยนะครับผมอันดับแรกก็แหนมครับเป็นแหนมหมูนะฮะกระเทียมบดหยาบ หอมใหญ่มะเขือเทศไข่ไก่นะครับผมแล้วก็ข้าวสวยนะเดี๋ยวเรามาปรุง ข้าวกันเลยนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราปรุงเสร็จปุ๊บเราสามารถผัดแล้วก็ พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับไม่ต้องไปปรุงทีหลังบนเตานะ ครับผมอันดับแรกเรามาปรุงเลยนะครับนี่เราจะใช้ช้อนทานข้าวนะ เพื่อตวงสัดส่วนนะครับผม นี่ซอสถั่วเหลืองลงไปครับ หนึ่งช้อนนะครับผม เราตามด้วย เราตามด้วยซอสหอยนางรมเลยทุกคน นี่ ซอสหอยนางรมแล้วก็ ความเข้มข้นเราก็ใส่ไปสองเลยทุกคนเพื่อความอร่อยนะ ใส่ไปสองนี่ ปุ๊บ แล้วก็นี่เราก็ใส่ไป ซีอิ๊วดำนะใส่ไปนิดเดียวทุกคนเพราะว่า เอาไว้ให้ความอร่อยแล้วก็ตกแต่งสีสันให้สวยงามนะครับ แล้วก็น้ำปลาเลยครับทุกคนนี่ น้ำปลาเราใช้หนึ่งช้อนนะ อันนี้น้ำตาลทรายนะครับผม เรา เพื่อที่ว่าให้รสชาติกลมกล่อมนะใส่ไปน้ำตาลทราย แล้วก็ตามด้วยนี่เลยครับผงชูรสนะ เราใส่นิดเดียวนะครับผมไม่ได้ใส่เยอะนะผงชูรส พอเข้าที่แล้วคนเลยครับทุกคน นะคลุกเคล้าเลยนะครับผม คลุกเคล้าให้เข้าเข้ากันเลยทุกคนนี่ สีสันจะน่ารับประทานนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญรสชาติเขาจะเสมอกันเลยนะเขาจะกลมกล่อมเสมอกันทั้ง จานเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวมีหวานมีเค็มมี หนาเข้มบางอ่อนอะไรอันนี้จะเสมอละมุนลิ้นเลยทุกคนข้าวผัดของเราข้าวผัดแหนมของเรานะ เราจะเกลี่ยเกลี่ย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับทุกคน เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย สีสันก็จะน่ารับกินนะน่ารับประทานมากโอ้ แค่นี้ก็เสมอกันนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปผัดได้เลยนะครับผมใส่น้ำมันไปพอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับเดี๋ยวเราใส่กระเทียมเลยนะครับ กลิ่นกระเทียมหอมน่ารับทานมากเลยทุกคน จากนั้นใส่ไข่ลงไปนะ ตามด้วยแหนมมาเลยครับผม แล้วก็ หอมแดงกับเฮ้ยโทษครับหอมใหญ่กับมะเขือเทศทุกคน ปิดปากครับหอมแดงแต่หอมแดงอย่างเดียวเลย ผัดเครื่องเคล้าลงไปนะครับผม จากนั้นเราใส่ข้าวลงไปเลยครับ ข้าวที่เราปรุงรสสำเร็จนะครับผม ก้นๆมันก็จะมี มีนิดนึงครับไม่เป็นไรครับ มันก็มีทุกอย่างมันมี ข้อผิดพลาดได้เนาะ อย่างเราก็ผิดพลาดเหมือนกัน <laughs> เพราะมันติดก้นหน่อยนึงนะที่เราคนทั่วเดี๋ยวมันก็ทั่วครับหน่อยเดียวเปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยทุกคน ข้าวเยอะกว่ากระทะกระทะใบเล็กมาก ข้าวผัดเรา สามารถแบ่งได้สองมื้อเลยนะครับเก็บไว้ใส่ซุปเปอร์แวร์ไว้ทานอีกมื้อหลังก็ได้ด้วย ปริมาณสำหรับ สองถึงสาม คนเลยนะครับผมเนี่ย เราจะผัดเขาให้ แห้งเลยนะครับผม นะครับผม เสร็จแล้วครับผมพร้อมเสิร์ฟแล้วทุกคนเดี๋ยวเราตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะครับ ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ข้าวผัดแหนมของเรานะครับเมนูอาหารจานเดียวที่รวดเร็วแสนอร่อยที่สำคัญ ถูกใจทุกคนแน่นอนครับผมเนี่ย ข้าวผัดแหนมของเรา นี่ข้าวผัดแหนมของเราครับหน้าตาน่ารับประทานใช่ไหม ยอดอืม สามร้อยหกสิบองศาด้วยอืมโชว์เลยครับผม พร้อม เรียกว่าพริกน้ำปลาอย่างอร่อยครับผม เดี๋ยวเราไปทานกันดีกว่าทุกคน นี่ครับแหนมของเราเป็นชิ้นๆสวยงาม เรียกว่ากลมกล่อมแล้วครับ ไม่ต้องการอะไรแล้วปรุงกำลังพอดีสูตรนี้สองคนกำลังดีนะครับรสชาติโอเคเลยทานกับพริกน้ำปลาก็อร่อยครับผม ลองทำทานดูนะครับ ครับผมจบไปแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะชอบและถูกใจนะ ถ้าชอบและถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ O jo ชาแนล ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย